สวัสดีครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการใช้ มิเตอร์นะครับในการวัดกระแสที่จุดต่างๆในวงจรผสมนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่า วงจรนี้จะเป็นลักษณะของวงจรผสมนะครับที่ใช้ตัว R ด้วยกันทั้งหมด หก ตัวนะครับ จุดที่เราจะวัดกระแสจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก จุดนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่ว่าเราจะต้องจำหลักการของการวัดกระแสให้ได้นะครับ ว่าเราจะต้องทำให้ วงจรณตำแหน่งที่เราจะวัดมันขาดออกจากกัน แล้วเอามิเตอร์ใส่เข้าไปแทนนะครับ เพื่อวัดการไหลของปริมาณของกระแสไฟฟ้านะครับ ทีนี้ คุณครูก็มาเอาตัวต้นทานนะครับ มาต่อลงไปใน photoboard นะครับจำลอง ให้เหมือนกับวงจรในโจทย์นะครับ อันดับแรกเราจะทำการวัดตัวค่าของ เอ หนึ่ง ก่อนนะครับ ถ้าเกิดสมมุตินักเรียนดูจากวงจรตัว เอ หนึ่ง จะอยู่ที่บริเวณ อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็คืออยู่บริเวณจุดนี้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องทำให้จุดนี้มันขาดออกจากกันนะครับ วิธีการง่ายๆ เราก็จะดึงตัวสายปลักคีบสีแดงนะครับ ออกมาก่อนจากวงจร เห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอามิเตอร์นะครับ ซึ่งตั้งย่าน ดี ซี มิลลิแอมป์พร้อมอยู่แล้วนะครับ ในการวัดปริมาณการไหลของกระแสไฟฟ้าเข้าไป หลักการมีอยู่ว่าให้นักศึกษาเอาเข็มมิเตอร์สีแดงนะครับ ไล่จากไฟบวกไปนะครับ เพื่อให้มันรับไฟที่ไหลเข้านะครับ ส่วนเข็มมิเตอร์สีดำเราก็จะจับจุดที่มันขาด เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ อันนี้คือการวัด กระแสที่จุด เอ หนึ่ง นะครับ ง่ายๆ หลังจากนั้นถ้าเราจะวัดกระแสที่จุด เอ สอง นะครับ จุด เอ สอง ก็คือบริเวณนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องทำให้ตัว เอ หนึ่ง มันกลับเข้าสู่วงจรก่อน เพราะฉะนั้นคุณครูจะเอาสายปลักคีบสีแดงคีบเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้วงจรมันกลับเป็นปกติ หลังจากนั้นที่ตัว เอ สอง นะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบในตัว photoboard ก็คือบริเวณด้านบนของตัว อาร์ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ดึงขา อาร์ สอง ด้านบนออก ออกจากวงจร เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะทำให้วงจรมันขาดออกจากกันเรียบร้อย นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเข็มมิเตอร์สีแดงนะครับ ไล่จากไฟบวกมา เห็นไหมครับ เจอจุดขาดณตำแหน่งไหน เอาเข็มมิเตอร์สีแดงปักลงไป แล้วก็เข็มมิเตอร์สีดำ จับไปที่ขาที่เราดึงออกมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับ วิธีการวัด เอ สอง ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการที่จะวัดตัว เอ สาม นะครับ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำคือ นักเรียนจะต้องเอาขา อาร์ สอง ตัวนี้กลับเข้าไปในวงจรก่อน นะครับ แล้วก็ ทำให้ตัว เอ สาม ตรงนี้มันขาดออกจากกัน ก็คือขาของตัว อาร์ สาม นั่นเอง คุณครูก็จะดึงขามันออกมา ปุ๊บ เห็นไหมครับ วงจรตรงนี้ก็จะขาดออกจากกันเรียบร้อย นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเข็มมิเตอร์สีแดงนะครับ ไล่จากไฟบวกมา เห็นไหมครับ เจอจุดขาดแล้ว ก็เอาเข็มมิเตอร์สีแดงปักเข้าไปเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งเข็มมิเตอร์สีดำก็จะไปจับที่ ขาที่เราดึงออกมานะครับ ลักษณะนี้ก็คือการวัดค่า เอ สาม นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราจะไปวัด เอ สี่ ครับ เราก็จะต้องเอา อาร์ สาม กลับเข้าวงจรก่อน ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ นักศึกษาของคุณครูอย่าลืมว่าจะต้องเอาขาที่เราดึงออกมาเนี่ยกลับเข้าไปในวงจรหน้าตำแหน่งเดิมก่อนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วกระแสจะไม่สามารถไหลผ่านมาได้นะครับ ที่ตัว เอ สี่ ก็คือบริเวณหัวเลี้ยวตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็จะดึงขามันออกมาหนึ่งข้าง ข้างไหนก็ได้นะครับ ขอให้มันขาดออกจากกันแล้วกัน เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะขาดออกจากกันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอามิเตอร์สีแดง นะครับ ไล่จากไฟบวกนะครับ ผ่านตัว R มาเจอจุดขาดบริเวณนี้ปักเข้าไปเลย แล้วก็เอามิเตอร์สีดำจับตรงนี้ นะครับ อันนี้คือการวัด เอ สี่ นะครับ ต่อไปถ้าเราจะวัด เอ ห้า ล่ะ เราก็จะต้องเอาขาของตัว อาร์ สาม ตัวนี้กลับเข้าไปในวงจรก่อน เห็นไหมครับ ตัว เอ ห้า อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะดึงขา อาร์ ห้า ตรงนี้ออกจากวงจร คุณครูก็จะดึงออกมาปึ๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะขาดออกจากกันนะครับ เราก็จะเอามิเตอร์ เข็มมิเตอร์สีแดงก็จะไล่จากไฟบวกลงมาด้านล่าง เห็นไหมครับ เจอจุดขาดแล้วปักลงไปเลย ส่วนเข็มมิเตอร์สีดำก็จะปักอีกด้านหนึ่ง ของจุดขาดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือการวัด เอ ห้า นะครับ สุดท้ายถ้าเราจะวัด เอ หก เอ หก คือจุดนี้นะครับ เราก็จะต้องเอาขาที่เราดึงออกมาเนี่ยกลับเข้าไปในวงจรซะก่อน นะครับ หลังจากนั้นตัว เอ หก คือตรงไหนของวงจร ตัว เอ หก คือบริเวณนี้ถูกไหมครับ ขาของตัว อาร์ หก ด้านขวา เพราะฉะนั้นเราก็จะ ดึงขา อาร์ หก ตรงนี้ออกมาจากวงจรปุ๊บ เห็นไหมครับ บริเวณที่เราจะวัด เอ หก ก็คือตำแหน่งนี้ นี่ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเข็มมิเตอร์สีแดงก็จะไล่จากไฟบวกผ่านตัว R ทุกตัวนะครับ ไล่วนมาเลย เจอจุดขาดแล้วปักลงไปเลยครับ แล้วก็เอาเข็มมิเตอร์สีดำปะอีกข้างหนึ่ง เป็นลักษณะนี้ นะครับ อันนี้ก็คือการวัดตัว เอ หก นะครับ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ จริงๆแล้ว เวลาเราจะวัดตัวกระแสณตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะครับ นักศึกษาก็ใช้หลักการของมันนะครับ ก็คือทำให้ตัว บริเวณที่เราจะลงไปวัดเนี่ยมันขาดออกจากวงจรเสียก่อนนะครับ ก็ ลองศึกษาแล้วก็ลองทำความเข้าใจอย่างช้าๆดูนะครับ ก็จะช่วยให้นักศึกษาเข้าใจในเรื่องของการใช้มิเตอร์ในการในการวัดกระแสได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ